เราเข้าสู่เบรกที่ 3 ของสวัสดีคุณบ้านนะคะ ในช่วงนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมมีอยู่คนเดียว เพราะช่วงนี้ค่ะอาจารย์แปงได้ขอไปเดินสำรวจภายในงานสถาปนิก 57 ก่อนนะคะ เพราะงานปีนี้นี่โหยิ่งใหญ่จริงๆ 60,000 กว่าตารางเมตรนะคะ เดินวันเดียวไม่หมดอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าก็ตามคำสัญญาเลยนะคะ ที่เมื่อช่วงที่แล้วบอกกันไว้ ว่าในช่วงนี้นะคะจะพามาชมที่บูธของ Western Decor Corporation นั่นเองนะคะ
ครับคุณมิน
ก็ยังอยู่กับคุณแบงค์เหมือนเดิมเลยวันนี้จะพาเราชมบูธต่างๆ
ครับ
นะ ว่าในบูธเนี้ยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ครับจริงๆเรามีอยู่2อย่างนะครับที่อยากจะนำเสนอวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสินค้าอยู่2ประเภท
ค่ะ ค่ะ
สินค้าประเภทแรกเนี่ยจะเป็นสินค้าจากประเทศอิตาลี
อืม
ซึ่งเป็นหินควอตซ์
ค่ะที่นำเสนอไว้ว่ามีความแข็งแรงรองจากเพชรเลย
นะครับ ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับกับอีกประเภทหนึ่งเนี่ยจะเป็นสินค้าประเภทกระเบื้อง นะครับนำเข้า
ค่ะ
จากยุโรปซึ่งตรงนี้ ที่ปัจจุบันเนี่ยเรา ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรานำเข้าจากสเปน
ค่ะ
นะครับเป็นสินค้าที่เราเริ่มที่ ตัวหินควอตซ์ก่อนดีไหมฮะ
ได้เลย คือข้างหลังมีนี่เหรอคะ
ครับอันนี้จะเห็นตัวสินค้าเนี่ยก็จะเป็นสินค้าเป็นหินควอตซ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับนำเข้าจากประเทศอิตาลีจริงๆแบรนด์ครับ
แต่ก็คือมีหลากหลายรูปแบบแล้วก็ลวดลายด้วย
ถูก
ค่ะ
ครับคือ จุดดีของที่นี่เนี่ย จริงๆแบรนด์เนี่ยชื่อว่า Stone Italiana นะครับตรงนี้
ค่ะ
นะครับเป็นแบรนด์ Stone Italiana เนี่ย ก็เป็น1ใน3ของโลก
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราเพิ่งเซ็นสัญญากัน
อืม
นะครับเป็น sole agent ของเขาเนี่ย
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอ้
นะครับ
สดสดร้อนร้อนๆ
สดๆร้อนๆเลย
ค่ะ แล้วก็นำมาโชว์ในงานนี้เป็นที่แรกค่ะ
ถูกต้องถูกต้องครับก็ตัวหินควอตซ์ตัวนี้เนี่ยคือจุดเด่นของเขาคือมีหลากสี
อืม
นะครับสีเนี่ยปีหนึ่งนี่เขาผลิตสีอยู่ประมาณ 150-200 สี
โห เยอะมาก
ซึ่งถ้าเป็นบริษัทถ้าเป็นโรงงานหินควอตซ์ทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ปีหนึ่งมันออกมาเต็มที่ก็ 30-50 สีนั่นเอง
ค่ะ
นี่จะอยู่ประมาณ 3-4 เท่า
คือเรียกได้ว่า
ของความหลากสี
ทุกแบบทุกลายเนี่ยจะมีสีตามที่ลูกค้าต้องการครบ
ครบ ครบครับนี่คือจุดแรกจุดที่2นี่คือเรื่องคุณภาพอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าตัวหินควอตซ์แท้ๆเนี่ยมันต้องมีเปอร์เซ็นต์ตัวหินควอตซ์อยู่ 3% 93% แล้วตัวมีตัวเรซินอยู่ 7% ครับซึ่งตัวนี้คือถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ 7% ค่ะ
top quality เลยนะครับอย่างที่ 3เนี่ยนอกจากสี
ค่ะ
นอกจากคุณภาพอย่างที่3นี่โดดเด่นมากคือเรื่อง
ภาพค่ะ
customize
อืม
หินควอตซ์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นหินที่มีความแข็งแกร่งรองจากเพชร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้ว พื้นเพของมันคือมัน แข็งนอกแต่นุ่มใน
ค่ะ
นุ่มในนี่คือมีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวเพราะมีส่วนผสมของเรซิน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
เวลาที่นำไปใช้งานใช่ไหมคะ
นำไปใช้งานได้ไม่ว่าเป็นปู kitchen top นะครับปูครัวปู
ค่ะ
top ต่างๆห้องน้ำได้หมดนะครับซึ่งจะเดี๋ยวจะต่อไปเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าออกแบบเป็นยังไงที่บอกว่า
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ออกมาแล้วเป็นยังไง
ข้อ3ที่ข้อดีนี่คือเรื่อง custom
ค่ะ
custom นี่คืออย่างดีไซเนอร์สถาปนิกต้องการ รูปแบบออกมายังไงเนี่ยเราสามารถดีไซน์ให้ตามความต้องการของลูกค้าได้100%
ค่ะ โอ้โห
100%เลย
อันนี้คือการันตีเลย
การันตีครับ
ค่ะ
ทีม service อะไรพร้อมนะครับนี่คือสินค้าที่เป็นประเภทหินควอตซ์
อ่า ค่ะตามตรงนี้
ต่อไปครับผม
ค่ะเห็นบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเสนอ
อันนี้ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้อย่างเราเนี่ยของบริษัทของ WDC เองก็จริงๆนำเข้ามาปีที่ 11 นะครับเป็นสินค้าประเภทหลักๆแล้วจะเป็นสินค้าประเภทปูพื้นบุผนังที่เป็นกระเบื้อง
ค่ะ ค่ะ
ทุกประเภททุกแบบนะครับของเราจะโดดเด่นทางด้านดีไซน์
ค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย เรามีสินค้าที่นำเข้าจาก ยุโรปปกติเนี่ยเราจะนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย
ค่ะ
อินโดนีเซียเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีสินค้าใหม่นำเสนอเป็นสินค้าไซส์ใหญ่
ค่ะ
นะครับคือไซส์60 120 ที่กำลังมาแรงเลย
ค่ะ
อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสินค้าที่นำเข้าจากสเปน
อืม ค่ะ
นะครับนี่จะเป็นตัวนี้ชื่อซีรีส์ชื่อว่า Bloomsbury
ค่ะ
นะครับก็จะเห็นอยู่ปูผนังนี่เป็นสีเทา เทาอ่อนนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเทรนด์ของดีไซเนอร์มาแรงเลยว่า
ค่ะ มาแรง ค่ะ
สีเทาเนี่ย ต้องมีทุกที่
อืม
นะครับกับสีเบจ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ตามพื้นนี่นะฮะจะเป็นสีเบจ
อ๋อ คือมาในเรื่องของทั้งเรียบหรูก็ได้ดูเท่ก็ได้นะ
เรียบหรูถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกแผ่นนะฮะจะเห็นมีรูปแบบจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าเป็น random design
อ๋อแล้วก็คือนำมาประกอบกันแบบนี้
ออกมาแบบนี้ออกมาแบบให้มันออกดูแบบเป็น random
ค่ะ
เหมือนหินธรรมชาติที่สุด
อืม
นะครับการที่ทำให้เพราะวัสดุที่อย่างที่เคยบอกคุณมีนไปนะฮะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้วัตถุดิบที่เป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยมันต้องมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆให้เหมาะกับบ้านคุณดู
ค่ะ อยากจะเข้าถึงธรรมชาติค่ะ
ถูกต้อง นะครับอันนี้คือจุดเด่นนะครับ
ค่ะยังมีอีกนะคะยังไม่หมดตามมาเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ Bloomsbury ที่แจ้งไปนะครับว่าตัวนี้เรานำเข้าจากสเปน
อืม
นะครับ ส่วนตัวสินค้าอื่นนะครับซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ที่เรามาเปิดตัวเนี่ยนะฮะจริงๆจะมีอีกอยู่หลายซีรีส์อยู่อย่างซีรีส์
ค่ะ ค่ะ อ่า
Touchstone
ค่ะ
ตัวนี้เป็นที่ต้องตาต้องใจ นะครับดีไซเนอร์โดยเฉพาะ เพราะว่าจะออกแบบค่อนข้างหรูค่อนข้างเรียบง่าย
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีลวดลายมาแซม
นะครับใช้งานได้ทุกรูปแบบ ใช่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ติด
ค่ะ
โครงการไปหลาย ๆ ที่แล้วนะฮะอย่างสีพวกสีดำที่เห็นอยู่พวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะติด ให้กับ True Shop
อืม
ทั่วประเทศเลย
ค่ะ
นะครับเนี่ยที่เป็นสีดำหน้าแมทแบบนี้
ใครไปทูช็อปนี่ลองสังเกตดีๆนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่
ครับ <laughs> ใช่ครับผมนะฮะก็ซีรีส์ใหม่ที่เห็นอยู่อย่างเงี้ยปกติแล้วตัวนี้
ค่ะ
ที่มาแรงมากๆนะครับคือเรื่อง โรงงานที่เป็นเครื่องจักรผลิตเป็นดิจิตอล
ค่ะ
printing เนี่ยอย่างตัวนี้เป็นต้นเป็นตัวแต่งใหม่
ค่ะ
อันนี้เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย เป็นรูปแบบ hexagon
คือยังไงคะ
ที่เป็น หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเขาเรียกว่า hexagon
ค่ะ
นะครับแล้วสามารถปูออกมาเป็นสีแบบ random ได้
อ๋ออย่างที่เห็นกันคือปูออกมาได้แบบนี้เลย
นะครับอย่างที่เห็นอยู่ ได้แบบนี้เลย
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่บอกเป็นดิจิตอลเนี่ยเห็นไหมฮะ การพื้นผิวลองสัมผัสดู
ใช่ค่ะ
นะครับ มีความเป็น glaze อยู่ มีความเป็น random อยู่ต่างๆใช่ครับคือดิจิตอลนี่คือเป็นเหมือนกับการปริ้นออกมาให้เสมือนจริง
ใช่คือมีแบบหลากหลายพื้นผิวมาก ค่ะ อืม
มากที่สุด
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือซีรีส์ใหม่ นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวที่เห็นอยู่นะฮะคือตัวที่ออกมาแบบธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
คือซีรีส์นี้เรียกว่าซีรีส์ Horizon Stone นะฮะจริงๆแล้ว
ค่ะ
หน้าเนี่ยมันมีทั้งพื้นผิวที่มันเป็นหน้า matte แล้วก็หน้า เห็นไหมฮะหน้า matte นี่คือจะเป็นหน้าที่เรียบๆครับ
อ่า จะดูออกด้านๆหน่อยนะคะ
ใช่ กับหน้ากึ่งเงากึ่งด้าน
ค่ะ
จะเป็นหน้าแบบนี้ครับกึ่งเงากึ่งด้าน
อ๋อ
ครับผมก็จะเป็นเทรนด์ใหม่ที่เป็นกึ่งเงากึ่งด้านบางคนนี่เห็นว่าเฮ้ยปูแล้ว
ค่ะ
กระเบื้องบางมันปูแล้วมันเงาเกิน
เงาเกินก็ไม่ชอบแมทไปก็ไม่ใช่อีกอืม
ก็ไม่ชอบ matte ไปก็ไม่ใช่ ก็ต้องเป็นกึ่งเงากึ่งด้านเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Lapato finish
อืม
นะครับอันนี้คือสินค้าที่ตอนนี้เรานำมาเสนอนะครับ
ค่ะ
จุดใหม่ๆนะครับ
ค่ะ อ่า
ครับผม
ดูผลิตภัณฑ์มาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูผลงานกันบ้างดีกว่าค่ะว่าผลงานของที่นี่ค่ะเขาเคยทำที่ไหนมาบ้างไม่ได้มีเฉพาะในประเทศเท่านั้นยังมีที่ต่างประเทศด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะฮะเชิญ
ทางด้านนี้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ที่เรา
ค่ะ
นำเข้ามานะฮะเป็นซีรีส์ชื่อว่า
ค่ะ
iPetra นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโดดเด่นพอสมควรตรงนี้ผลิตจากอินโดนีเซียนะครับแต่ดีไซเนอร์ของเรานี่
ค่ะ อ๋อ
ในการออกแบบพวกดีไซน์พวกนี้เป็นของยุโรปหมด
ค่ะ คือจะเน้นดีไซน์ออกทางยุโรป
ดีไซน์ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างทาง reference ที่ทางคุณเมนว่าจริงแล้วเนี่ยทางของ
ค่ะ
โรงงานกระเบื้องไนโรแกรไนท์นะครับ ที่เราเป็นตัวแทนอยู่เนี่ยก็ ส่วนใหญ่เนี่ย จะ worldwide ค่อนข้าง international
ค่ะ
นะครับส่งออกไปหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับ
อืม
แล้วก็โรงงานเนี่ยจะมีอยู่ที่ มาเลเซีย
ค่ะ
อินโดนีเซีย สเปน
อืม
แล้วก็ ที่เมืองจีน
ค่ะ
นะครับ reference ที่เราเห็นอยู่นี่ฮะอย่างล่าสุดก็ที่เห็นอยู่จะเป็นโมเวนพิกพัทยาทางโครงการใช้ของเราหมดเลย
ค่ะ อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ White Sand Beach ตอนนี้ก็น่าจะเปิดให้กับทุกคนเข้าพัก
ค่ะ ค่ะ
ได้หรือว่าเป็นที่จับจองได้เนี่ย
อืม
นะครับ ก็น่าจะประมาณสิ้นปีนี้
อ่า
นะครับตอนนี้กำลังส่งของอยู่อะไรอยู่นะครับ
เดี๋ยวใครจะไปพัทยาเนี่ยเตรียมรอนะคะไปพักที่นี่เลยค่ะ
ติดตั้งอยู่ครับ ครับ ใช่ นะครับครับ
สุดท้ายค่ะคุณแบงค์ค่ะถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์นะคะถ้าไม่ได้จะมาในงานนี้ค่ะจะติดต่อสอบถามหรือว่าดูสินค้าอะไรได้ยังไงบ้างคะมีเว็บไซต์หรือว่าเบอร์ติดต่อค่ะ
ฮะ ครับ ครับ ครับผมก็ ถ้าเป็นเว็บไซต์นะครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปที่ www นะครับ wdc.co.th นะฮะ ส่วน โชว์รูมนะครับ มีอยู่ 2 ที่
ค่ะ
ที่แรกนะฮะอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทรา
ค่ะ
CDC คือ Crystal Design Center
ค่ะ
ตึก D โซน D ชั้น 2 นะครับ
ค่ะ
กับที่ภูเก็ตนะครับถนนบายพาสนะครับ ติดต่อมาได้ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ได้วันนี้ต้องขอบคุณคุณแบงค์ด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่นำเข้ามาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับผม ฮะ ครับยินดีครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะของสวัสดีคุณบ้าน แต่ว่าเรื่องราวดีๆนะคะ ในงานสถาปนิก 57 ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ยังสามารถติดตามเราได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มทาง @Design Channel ค่ะ และเดี๋ยวในวันต่อๆไปเราพบกับมีนนะคะ แล้วก็อาจารย์แปงเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้มีนและคุณแบงค์ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ